สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสีดำเสื้อซอของทีม เปเช่ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับซึ่งสีดำเนี่ยเป็นสีของน้องที่ผมชื่นชอบอยู่นะครับสีที่น้องเขาชอบนะครับแล้วก็ สีชมพูเนี่ยเป็นสีทีมที่น้องอยู่นะครับก็คือทีม เอ็น ไฟว์ เนาะก็ น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนาะว่าเสื้อตัวนี้เป็นชื่อด้านหลังชื่อด้านหลังเสื้อเป็นชื่อของใครนะครับก็ใส่มาให้ดูแล้วครั้งหนึ่งก็อ่ะใส่กันมาอีกทีเนาะใช้ให้คุ้มดูด้านหลังเสื้อก่อนเป็นประเพณีนะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับก็คือน้องโยเกิร์ตนพลดา เลิศวิริยพร สมาชิกรุ่นที่สามของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะคามิโอชิของผมทางฝั่งวงม่วงนะปัจจุบันนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะ รักและก็เอ็นดูน้องตลอดไปแน่นอนถ้าในวันที่น้อง สิ้นสุดการเป็นไอดอลเมื่อไหร่เนี่ย ยังไงก็ติดตามน้องเสมออยู่แล้วนะครับความผูกพันนี้ไม่ ไม่มีจางหายไปแน่นอนนะครับอ่ะมาว่ากันต่อนะครับเรื่องราวของ น้องโยเกิร์ตในในคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับงาน เอ่อ Random Dance เนาะที่ผ่านมารวมถึงไลฟ์ล่าสุดที่ผ่านมาด้วยว่า น้องพูดคุยเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับก็เริ่มแรกเลยนะครับก็คือ เอ่อ งาน Random Dance เนี่ย งานนี้เนี่ยเป็นถือว่าเป็นครั้งที่สองของวงที่จัดขึ้นนะครับแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่น้องโยเกิร์ตได้ เข้า ร่วมนะครับซึ่งสิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือ ความทุ่มเทในการทำงานของน้องเนาะคืออ่ะน้องก็มีเรียนมีสอบอะไรของน้องนั่นแหละแล้วก็ต้องรีบเดินทางเพื่อให้ทันเวลาแต่ว่ารถมันก็ติดเนาะช่วงตรงนั้นก็รู้อยู่แยกแล้วมันส่งรถมันติดอยู่น้องก็ ลงจากรถแล้วก็เดินมานะครับก็ถ้าใครตอนแรกผมก็ใจหายเหมือนกันนะไปยืนรอรับน้องตอนแบบ น้องๆหลายๆคนเขาเดินเข้าพื้นที่มา รอในเต็นท์แล้วแบบอ่ะไม่มีโย <laughs> แล้วฉันจะทำไงดีวะไม่มีโยน้ำตาจะไหลนะตอนนั้นสักพักนึงอ่ะโยเดิน กับแก๊งอีก สามสี่ คนเดินตามหลังมาอีกทีก็ โอเคสบายใจแล้ว นะครับแล้วก็ สิ่งที่เห็นเลยก็คือโอ้โหน้อง น้อง อ่ะเขาก็จะมีให้เต้น Color Con Wing ใช่ไหมซึ่งมันเป็นเพลงที่น้องติดเซมจาก อ่ามาสื่อจากงาน จี อี ในอันดับที่แปดแล้วน้องก็เต้นแบบน่ารักสดใสมากๆอะผมนั่งดูแบบอ่ะเขาเต้นสองรอบนะรอบแรกเต้นให้ แฟนคลับดูอ่ะอีกรอบหนึ่งเต้นเป็นแบบ one shot อะไรวิดีโออะไรนะครับที่เอาบันทึกลงซึ่งโอ้โห สดใสมากๆน้องโยสดใสมากๆจริงๆนะครับ happy happy มากกับ การเต้นของน้องโยทั้งสองสองเพลงนี้นะครับก็ แมทสองครั้งนี้นะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วก็จะมี อีกหนึ่งเพลงที่น้องโยได้เต้นด้วยนะครับก็คือเพลง ทุ่งแสงดาวนะครับที่ เอ่อจริงๆน้องน่าจะวิ่งขึ้นไปเป็น center อยู่ข้างหน้าได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า สิ่งที่เห็นเลยก็คือน้องไม่ได้ วิ่งไปอยู่ข้างหน้านะเพราะว่าอ่ะมีพี่ละตาที่เขาก็อยู่ในเพลงนี้เหมือนกัน นะแล้วก็ด้วยความเป็นรุ่นพี่โยก็ให้เกียรติพี่ละตา ขึ้นไปอยู่ข้างหน้าแทนอันนี้ happy happy มากๆนะประทับใจสุดๆเลยในการ เออปฏิบัติตัวของน้องอ่ะที่แบบเออน้องรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำเนี่ยผมผม happy happy มากๆจริงๆกับสิ่งที่โยทำนะครับชื่นชมชื่นชมมากๆแล้วก็อืม นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ในงานเนี้ยอ่ะ หลายคนก็น่าจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมโยเต้นน้อยจังแค่สองเพลงนะครับก็แค่เพลง Color Con Wing รวมถึง เพลงทุ่งแสงดาวแค่สองเพลงเท่านั้นสาเหตุหลักๆเลยก็คือน้องป่วยเป็นไมเกรนนะครับอาการกำเริบพอดีแล้ว เอ่ออากาศมันก็หลังฝนตกตกมันก็ร้อนมากๆด้วยนะครับซึ่ง อ่ะน้องก็ตัดสินใจเลือกที่จะขอพักดีกว่าซึ่ง ซึ่งผมผมผมค่อนข้างโอเคนะคือ น้องไม่ได้พักเพราะอู้แต่น้องพักเพราะป่วยก็คือเราก็รู้สึกว่า เออเด็กคนนี้รู้สึก ผมก็รู้ว่าเด็กคนนี้เขาประมาณตนดีเขาไม่ ไม่ทุ่มเทอะไรจนเกินเหตุจนทำให้ร่างกายพังหรือตัวเองเดือดร้อนนะก็รู้สึกว่าเออเด็กคนนี้โตขึ้นมากๆจริงนะครับก็ ประทับใจนะเออบางทีบางเรื่องเราก็จะเป็นต้องทุ่มเท จนชีวิตเราเดือดร้อนนะเนาะเพราะว่าถ้าร่างกายพังมันเอากลับคืนมันไม่ได้ก็เห็นถึงการเจริญเติบโตในระบบความคิดของโยเกิร์ตอย่าง ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ในส่วนมุมของ ผมที่ไปดูน้องอ่ะอ่ะถ้าพูดตรงๆก็คืองานนี้คนมันเยอะมากๆผมแทบจะ ไม่ได้เห็นน้อง ชัดๆสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็มาช่วงหลังที่ อ่ะเขาเริ่มปล่อยให้ถ่ายรูปหมู่แฟนคลับรอบด้านเอออันนี้ happy นะคุณผู้ชม official แหละที่แบบ ให้ถ่ายหมู่แฟนคลับรอบด้านแล้วให้เดินวน ซึ่งเออมันก็เป็นจังหวะที่แบบ เออผมได้เห็นน้อง น้องก็เห็นผมนะครับก็โบกมือทักทายกันก็รู้สึกแบบ เออมาร่วมงานวันนี้คุ้มแหละโยได้เห็นผมผมไม่ได้เห็นโยชัดมองหน้ากันยิ้มให้กันแค่เนี้ย มีความสุขแล้วนะครับก็ ชื่นชมมากๆนะก็ชื่นชมน้องโยในงาน นี้มากๆจริงๆนะครับอ่ะคราวนี้ มาในเรื่องของ ไลฟ์ของน้องบ้างนะครับที่ อ่ะย้อนกลับไปหน่อยนะครับ คือถึงแม้ว่าน้อง จะเต้นแค่สองเพลงก็ไม่ได้หมายความว่าน้องจำท่าเต้นไม่ได้นะ น้องน้องก็พูดในไลฟ์และในไลฟ์เก่าก่อนหน้าที่ไป Random Dance วันเออน้องจำท่าเต้นได้หมดแหละน้องไม่ได้ลืมท่าเต้นอะไรง่ายๆนะอ่ะจบเรื่อง Random Dance ไปคราวนี้มาเรื่องในไลฟ์บ้างนะครับมีสองเรื่องที่ผมรู้สึกว่า เออน่านำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องที่น้องโยเป็นเด็กมารยาทดีมากๆซึ่ง อ่ะผมพูดไปแล้วใน Random Dance ว่าน้องมารยาทดียังไง ใช่ไหมครับอันเนี้ยอีกอันหนึ่งนะครับน้องก็บอกว่าเออ น้องรู้สึกโอเคนะที่แบบแฟนคลับ ของน้องอ่ะไม่ตะโกนเรียกชื่อน้องเวลาที่ member คนอื่นแนะนำตัวอยู่อะไรเงี้ยซึ่ง เออผมผมผมรู้สึกว่า เออดีว่ะ <laughs> เห็นเห็นน้องพูดอะไรแบบนี้แล้วรู้สึกดีว่าแบบ เนี่ยเด็กคนนี้เขา เขาไม่เอาตัวเองเป็นใหญ่อ่ะเขารู้รู้รู้ตัวว่า สั่งการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมมันต้องมีเรื่องของมารยาทสังคมอ่ะแล้วน้องก็ ก็อยากให้คนที่รักและก็เอ็นดูน้องมีมารยาท คือทำดีกับตัวน้องแล้วก็ต้องทำดีกับคนอื่นด้วยอ่ะซึ่ง เออพอแฟนคลับทำดีกับคนอื่นแล้วน้องก็เลือกที่จะออกมาชื่นชมอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า เออมันเป็นเรื่องที่ดีนะแบบดีจังอะรู้สึกรู้สึก happy ที่ ที่ได้ ที่เห็นโยเป็นแบบนี้รู้สึกเออตาม <laughs> ตามไม่ผิดคนจริงๆอะประทับใจมากๆนะครับแล้วก็เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องของ การจัดการระบบความคิดเนาะเออก็เป็นเรื่องของมีคนถามน้องเรื่องเป็นคนคิดบวกหรือคิดลบหรืออะไรยังไงน้องก็บอกว่าเออบางทีน้องก็เป็น บางมุมน้องก็คิดลบเหมือนกันนะใครจะใครก็รู้นะถ้าใครติดตามน้องโยดีๆว่าบางทีโยจะเป็นคนคิดมากในในบางเรื่องเหมือนกันแต่ว่า น้องก็บอกว่าน้องสามารถจัดการกับความรู้สึกคิดลบของตัวเองได้รวดเร็วมากจนมันกลายเป็นคิดบวกแทนมันมันก็เห็นชัดเจนนะว่าแบบเออ เราเราผมตามน้องมาจะหกปีแล้วเนี่ยห้าปีครึ่งแล้วเนี่ย ก็เห็นนะว่าแบบเออบางมุมน้องก็เครียดเหมือนกันแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆน้องก็สามารถจัดการได้ ความคิดไอ้ตรงนั้นออกทิ้งออกไปได้แล้วกลายเป็นมาส่งพลังบวกให้พวกเราได้ตลอดอ่ะใครเจอโยก็จะเห็นเลยว่าน้องไม่ ไม่เคยส่งพลังลบให้ใครผมผมรู้สึกว่าเออเนี่ยเป็นเด็กที่ ที่ดีมากๆ เห็นแบบ ตามน้องเราไม่ผิดหวังจริงๆนะครับประทับใจมากๆเลยก็ ก็รู้สึกดีเนาะที่แบบ เนี่ย ช่วงเวลาไม่กี่วันเนี่ย สองวันนี้ที่ผมพูดถึงก็คือวัน ก่อนไลฟ์กับวันไลฟ์เอ้ยก่อน Random Dance วัน Random Dance แล้วก็หลัง Random Dance เสร็จน้องก็มาไลฟ์ต่ออะไรเงี้ยเออช่วง ช่วงสองสามวันเนี้ยน้องมาไลฟ์ถี่ๆแล้วก็ผมก็มา สัมผัสได้ถึงสิ่งดีงามในตัวน้อง เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะแล้วก็ มารวบรวมเล่าสู่กันฟังนะครับก็หวังว่า น้องเป็นเด็กดีขนาดนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนเอ็นดูน้องกันนะจ๊ะแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้โอกาสดีๆมัน พุ่งเข้าหาน้องเยอะๆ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  ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ว่าผมหมายถึงอะไรแฟนคลับโยน่าจะรู้อยู่ว่า พวกเราอยากให้น้องได้อะไรก่อนที่น้องจะ จบการศึกษาจากวงไปนะจ๊ะก็ เอ็นดูน้องมากๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ